แข่งคลาสสิกออสทร์นะครับก็จะเจอพี่ว่านหรือว่าเพื่อนๆนช่างรับผมใหม่ๆที่อยากแบบที่เป็นแฟนคลับพี่ว่านนะครับก็ไปเจอกันที่งานหน่อยพี่ใช่มนงานวันที่เจ็ดเดือนห้าอ่าเจเดือนเร็วเดือนเดือนห้าแล้วที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์ร้านของพี่เขาเรียกว่าแต่งร้านในแนวในแนวไหนคลาสสิกคลาสสิกเลยคือคลาสสิกจ๋าเลยเพราะว่าให้อารมณ์อบอุ่นเราต้องการให้ลูกค้าเข้ามาแบบได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ทั้งเพลงที่เราเปิดกลิ่นที่เราใช้อยู่ในร้านนะครับพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเรานําเข้าจากอิตาลีทั้งหมดเลยนำเข้าอิตาลีแต่ใช้นในราคาที่250อหบาทรา <laughs> คาของว่าสิบนะ <laughs> คือว่าคุ้มค <c oughs> ่ามากแล้วก็เ <c oughs> นี่ยผมผมเข้ามาตั้งแต่เข้ามาหน้าร้านเนี่ยตอนนี้แบบว่า ยังหนาวคนลุกอยู่เลยยัง,ยงไม่ว่ายัางเย็นอยู่แบบแอร์ยังฉ่าเลยเพราะว่าโอ้โหเรายกเนเธอร์แลนด์มาไว้ที่นี่เออเหมือนยกมือนยกฟิลร้านสกอเร็ตมามามาไว้ที่ร้านอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ที่ไปเรียนแล้วก็เออเขาเรียกว่าแต่งร้านในในในแนวที่เราชอบใช่นในฟลิลแล้วรอบแล้วอยู่โซนใจกาล,ลางเมืองโคราชนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะครับใกล้ใเทอร์มินอลนะครับอยู่ฝั่งอยู่ตรงข้ามเทอร์มินอลใกล้ๆนี่เอง อยากให้พี่วานฝากถึงช่างใหม่ๆที่ที่เข้ามาเป็นช่างตัดผมการบริการยังไงตัดทรงยังไงอ่ะให้พี่วานแนะนำคือต้องบอกก่อนนะว่าการตัดผมมันเป็นการตามเทรนนะครับคนที่เป็นลูกลูกค้าเราเขาจะดูเทรนตลอดเวลาที่เราจะดูจากไหนว่าเทรนมันเป็นเป็นยังไงก็ดูประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะครับอย่างบ้านเราง่ายๆคือจะยึดเกาหลีเป็นหลักนะครับหรือว่า ถ้าเป็นงานที่ตัวผูข้ขายชอบก็เป็นเกาหลีแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ที่เป็นช่างชอบช่างจะชอบสไตล์วินเทจนะครับแต่ว่าการตัดผมแบบวินเทจนะฮะมันสามารถต่อยอดได้อยู่แล้วคือผมอยากให้คนเน่ะเริ่มจากรักก่อนรักการตัดผมก่อนถ้าคุณรักการตัดผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปข้างหน้าคุณจะเจอทางของของคุณเองว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นเกาหลีโอสปูคลาสสิกตต่ตางๆครับถ้าคุณรักมันอ่ะคุณจะทํามันได้ดีอย่างแน่นอนนะครับคือเริ่มจากไลฟ์สไตล์ส่วนตัวครับว่าเราชอบแบบไหน แล้วเราค่อยหาไอดอลของเราสายนั้นชายนั้นว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่้านแชร์ว่าไปเรียนที่นั่นมาได้ประสบการณ์ยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวพี่้านแชร์หน่อยครับคือต้องบอกก่อนนะว่าก่อนที่จะไปเรียนอะ่ะคือเราอ่ะตัดตามเขาใน YouTube ทุกอ,<า>อย่างพยายามแกะแกะสูตรแบบเอ้เขาแบ่งผมนี้แบ่งไปทําไมแบ่งเพื่ออะไรแต่เรายังไม่รู้เราแค่ทําตาม,มแต่พอเราไปเรียนจริงๆอ่ะเรารู้ทุกอย่างว่าเขาทาไปทําไม,มแบ่งแบบนี้เพื่ออะไรทําไมถึงถึงต้องแบ่งแบบนี้ นะซึ่งไปเรียนอะสามารถตอบโจทย์สิ่งที่คาใจเรามาตลอดเวลาที่เราเป็นเป็นเนช่าง8ปีออตอบได้หมดเลย8ปีพี่วันลืมพี่วันเป็นช่างมา8ปีแล้วนะครับผมตั้งแต่เริ่มตัดตรงนี้ครับแล้วทีนี้พอไปเรียนปุ๊บเราก็เริ่มแบบปลดล็อกข้อสงสัยทุกอย่างคือคือ<ๆ>ถ้าพูดไปมันจะหมันใสคือแบบพาม่ได้ม่ได้คือแบบ<อ> คือแม่งรู้หมดแล้วอ่ะอ่าอก็คือแบบคอร์สเขาอ่ะแม่งตอบโจทย์ของการตัดผมของงานเราทุกอย่างซึ่งสามารถต่อยอดไปผมหญิงได้ง่ายมากซึ่งผมก็มีตัดผมผู้หญิงนะแต่ว่าใช้พทิร์เดียวกันกับที่ไปยนของของสกอเแลใช่มาตัดผมหญิงก็ได้ก็คือมันพทิร์เดียวกันเลยแต่แค่อาจจะแบ่งช่อที่มันละเอียดมากขึ้นละเอียดมากขึ้นแล้วก็ความยาวของเส้นผมก็ต่างกันใช่แต่แค่พทิร์เดียวกันในการการแบ่งผมกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรลก S <S> การซอยผมแบบสาคน,นครับก็คือที่เราไปเรียนไม่ใช่เพราะว่าเราแบบว่าไม่ได้อะไรก็คือเราก็ได้เทคนิคของการ<ห>แบ่งผมที่เป็นหลักสาคลนถูกไหมใช่ใชนะแล้วเอามาต่อยอดของงานแฟชั่นผมหญิงหรือแม้จะเป็นทรงเซนฮิตเกาหลีฟีสไตล์อะไรหลาย,หลาย,ห,ลายหลายทรงถูกไหมเราก็จะได้เอามาพัฒนาในนี้เพราะว่าคือสุดท้ายครับการตัดผมอ่ะ ผมเชื่อแหละมันมีแค่แพทเทิร์นเดียวแต่ว่าม,มันต่างแค่ความยาวแล้วก็ดีเทลปลายผมมาต้องการผมบางมากบางน้อยลูกค้าผมมาเป็นไงอนาโตมีหัวลูกค้าเป็นไงซึ่งไอจุดเนี้ยถ้าเราตัดตามแพทเทิร์นของสกวอแอน่ะมันสามารถเห็นหมนดทุกอย่างซึ่งมันสามารถต่อบได้หมดเลยมันได้หมดอ่ะเกาหลีอะไรพวกเนี้ยคือเราตัดกันมาก่อนที่เขาจะมาฮิตกันช่วงน,นี้อีกอด้วยด้วยแพทเทิร์นของสกวอแลขสอแใช่ครับผมา ทีนี้สุดท้ายส enfin ุดท้ายก็ฝากฝากฝากผลงานแล้วก็ช่องทางเพจตามกวานนะครับผมก็ฝากถ้าใครอยากดูคลิปตัดผมสนุกสนุกนะครับก็คือช่วงนี้ก็ยังไม่คก็ได้อัปเดตแต่ว่าก็ยังมีอยู่อยู่ในช่อง u t u b e ใจครับครูแมนเจนเ t อร์แ n Barber อยู่ใน y t u t u นะครับแล้วก็เพจร้านนะครับครูแมนเจนเนอร์แมนบ r บเบอร์ออริจินัลคลาสสิกโอซูนะครับชื่อเพจ อต่ยาวนิดนึงแต่ว่าเซิร์ชคูแมนบาร์เบอร์มันก็ขึ้นแล้วก็ใครอยากแต่ผมก็บุ๊กกิ้งมาได้ครับแนะนําให้บุ๊กกิ้งนะครับเพราะว่าเราใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงว่าอยากให้ลูกค้าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับผมอืมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ว่านมากนะครับผมครับสวัสดีครับชนแก้วชนแก้วชุนแก้วชนแก้วปกติจะเป็นเล่า ครับที่ร้านพิวานะครับนอกจากจะมีบริการต่งผมและแกก็ยังมีพวกโปสเตอร์นะครับสำหรับใครที่เป็นช่างและอยากเอาไปแต่งทาเดียวให้พิวานให้แน,นนะนำครับว่ามีโปสเตอร์อไนะไรบ้างครับผมก็จะเป็นโปสเตอร์ร้านนะจะมี2แบบนะครับเป็นร้านแรกที่ของเราจะชื่อว่าฟิฟตี้นะครับจะเป็นแนวุูกสกูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแนวคลาสสิกแบบที่ตัวนี้ครับผมจะเป็นร่วสม้ นี้ขนาด18คูณ20นะครับใบละ350บาทไม่รวมส่งไม่ส่งครับครับก็เรายังเปิดโรงเรียนสอนด้วยนะครับใครที่อยากเรียนหักสูตรในโคราชนะหรือวัดจังหวัดใกล้เคียงนะก็สามารถเข้ามาสอบถามก็ได้ครับที่เพจเฟซบุ๊กคูแมนเจ้าหนแาที่มาเฟอร์ครับครับสอนภาษารับหวานเจี๊ยบก็เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ช่างที่ให้บริการในร้านของคุณเองนะว่ามีประสบการณ์ กีนะครับแล้วก็ทำไมถึงแบบว่าอชอบครารู้จักันเลยครับสวัสดีครับผมช่างเข้มนะครับเป็นช่างอยู่ที่ครูเมนเจนเน็่มบาร์เบอร์ครับอ่านี่ตัดตัดผมมาี่ปีแล้วครับเออผมตัดอยู่เกือบครึ่งปีครับอ่าเป็นช่างตัดผมครึ่งปีแล้วอ่าทำไมถึงมาเลือกอาชีพตัดผมครับเออผมชอบงานที่มันเป็นงานอิสระนิดนึงนะครับแบบงานที่แบบมันไม่ต้องทําอะไรเยอะแบบผมชอบแบบอะไรที่แบบแ ไม่ชอบแบบงานออกฟิศอย่างเงี้ยอ่าคือไม่ชอบงานรูทีนใช่ใช่งานอะไรที่แบบว่ามีเวลาเป็นอิสระใช่ครับทำงานแบบสบายๆทำงานง่ายๆคราแล้วแล้วส่วนตัวนี่ชอบงานสไตล์ไหนเวลาเราตัดผมที่ไหเออส่วนตัวผมจะชอบแบบว่างานโมเดิร์นโมเดิร์นหน่อยมเดินแฟชั่นโมเดิร์นแฟชั่นอันนี้อันนี้เรียนตัดผมที่นี่ป่ะหรือว่าเรียนที่นี่ด้วยแล้วก็แล้วก็เป็นช่างที่นี่เลยใช่ครับผมเรียนจบได้ประมาณ ีกว่าจากตอนที่รับผมเรียนประมาณปีสองปีที่แล้วผมเรียนจบได้ประมาณปีหนึ่งผมก็ออกไปตัดเรื่อยๆตัดตามบ้านเพื่อนตัดให้เพื่อนตัดที่ร้านโน้นร้านนี้แต่ว่าคือไม่ได้ตัดเพราะตัดิีจังลงร้านประจำก็มาลงร้านกันี่นีใช่ครับจนมีโอกาสพี่ว่านเห็นผมบ้างพอดีเนี่ยไม่ได้เปิดร้านก็เลยเรียกมาช่วยตัดที่นี่ก็พี่ว่านเห็นตัดไปตัดมาก็เรียกมาตัดประจําเลยก็อยู่ที่นี่ได้ประมาณเกือบครึ่งปี กับคุณตีนัสำหรับใครที่สนใจใช้บริการน้องเข้มครับน้องเข้มนะครับก็สามารถบุ๊กเข้ามาในคู่แมนคู่แมนได้นะครับเดี๋ยวมีช่างอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวเราวันนี้ก็ต่อขอบคุณช่างเข้มด้วยนะครับขอบคุณครับครับผมนี่ก็จะเป็นช่างอีกคนนึงที่อยู่ที่ร้านคู่แมนนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างเขาแนะนําตัวเลยนะครับครับผมสวัสดีครับผมช่างจอยนะครับช่างจอยช่างจอยตัดตัดผมมากี่ปีแล้วครับ ตัดผมมาประมาณ3ปีแล้วครับาตัดผมมา3ามปีแล้วทำไมถึงเลือกอาชีพตัดผมครับอ่าด้วยความที่ผมเป็นคนชอบอแฟชั่นชอบแต่งตัวแล้วทีนี้ก็เลยได้ไปเจอพี่ชายกลางใช่ครับแต,แต่วเห็น่าแค่เฮ้ยทำไมช่างตัดผมเท่จังเลยก็เลยเริ่มมาชอบอาชีพตัดผมพอติดกลางอ่าแล้วแล้ว,ลว,ลวเรียกว่าสไตล์งานที่เราชอบเนี่ยเราเราชอบตัดงานแนวไหนครับถ้าชอบส่วนใหญ่จะเป็นพวก โอสคูลพวกคลาสสิกอะไรประมาณมคลาสสิกโอสคูลแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่เป็นไงตัดงานโอสคูลไหมหรือว่าตัดงานอะไรส่วนใหญ่โอสคูลก็มีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะตามแบบสมัยที่นิยมตามตามนิยมสมัยสมัยแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็ตัดตามตามเทรนด์เนาะใช่ไหมแต่แค่สไตล์ร้านจะเป็นคลาสสิกโอสคูลถูกไหมเราก็แต่งร้านแนวโอสคูลถูกไหมแล้วก็เลยเราก็ตัดโอสคูลแต่ก็คือจังจอยก็ตัดได้ทุกแนวแล้วแต่ถ้าเกิดว่าซิกเนเจอร์ของจังจอยก็จะเป็นงานคลาสสิกใช่ไหมใช่ไอที่ สนใจนะครับอยากจะตัดผมมาช่างจ่อยนะครับก็สามารถพุกมาที่เถร้านร้านนะครับผมแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างจ่อยมากนะครับขอบคุณครับ